สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับวันนี้ จะมาแนะนำวิธีการเปลี่ยนยางปัดน้ำฝนแบบง่ายๆนะครับผมไปเจอกันในคลิปเลยครับ ครับผมก่อนอื่นนะครับเราก็จะถอดนะครับ ใบปัดนะครับจากตัวรถออกมานะครับผมอุปกรณ์ที่ใช้ก็จะมี คีมปลายแหลมนะครับแล้วก็มีมีดคัตเตอร์นะครับเอาไว้สำหรับตัดยางที่เราจะเปลี่ยน นะครับเริ่มต้นเราก็จะ ใช้คีมปลายแหลมนะครับ งัดนะครับงัดตรงปลายนะครับตรงปลายเหล็กตรงนั้นจุดเดียวนะครับจุดอื่นเราไม่ต้องไปทำอะไรกับมันเลยเราใช้จุดเดียวนะครับ เราเปิดให้มันออกมาก่อนนะครับผมนะ บิดนะครับ เอาคีมปลายแหลมนะครับ สอดเข้าไปแล้วก็บิดออกมานะครับพอบิดออกมาได้แล้วปุ๊บเราก็จะดึงยางพร้อมกับเหล็กประคองยางนะครับ ตัวใบปัดนะครับมันจะมีเหล็กประคองยางอยู่นะครับเราก็ค่อยๆดึงนะครับถ้า มันไม่ได้องศามันก็จะดึงยากนะครับ เราก็ต้องปรับให้มันได้องศานิดนึงจะดึงง่ายๆนะครับจะไม่ดึงยากนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็เอายางที่เราซื้อจากร้านค้ามานะครับยางปกติจะเป็นไซส์มาตรฐาน24นิ้ว นะครับผมนี่เราก็ทำการถอดเอาเหล็กประคองยางออกนะครับออกจากยาง ชุดเก่านะครับแล้วก็นำมาใส่นะครับเอามาใส่ในยางชุดใหม่ นะครับ จะใส่ยากนิดนึงนะครับแต่ก็ใส่ได้นะครับมันจะมีร่องของมันอยู่นะครับ ก่อนที่เราจะเอาออกจากยางชุดเก่าเราก็ดูให้ดีนะครับว่าร่องมันอยู่ตรงไหน นะครับเราต้องเอาใส่เข้าไปในร่องเดิมมันนะครับพยายามใส่นิดนึง จะใส่ยากนิดนึงนะครับแต่ถ้าทำบ่อยๆแล้วก็จะไม่ยากนะครับเสร็จแล้วเราก็จะเอานำยางอันเดิมของมันนะครับ เอามาทาบนะครับเราก็จะตัดนะครับตัดให้ยาวกว่ายางเดิมนิดนึงนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็จะเอานำนะครับนำกลับนะครับ นำกลับไปใส่นะครับ นะไปใส่ก้านเหมือนเดิมนะครับเราค่อยๆสอดเข้าไปนะครับ แต่ตอนใส่ยางนี่ดูดีๆนะครับยางที่เราซื้อมาเนี่ยทั้งสองด้านมันจะไม่เหมือนกันนะครับ ด้านหนึ่งเราจะเอาเป็นด้านปลายเราจะตัดทิ้งแต่ด้านที่เป็นหัวนะครับมันจะมีรูไว้สำหรับ ตัวคีบนะครับตัวคีบตัวสุดท้ายเนี่ยฮะที่มันเป็นเหล็กที่เดี๋ยวเนี่ยที่ผมใช้คีมบีบให้มันแน่นนะครับตรงนี้มันจะดูที่หัวยางมันจะมีรูอยู่ นะครับมันจะเป็นช่องอยู่ให้สำหรับไอ้ตัวเหล็กตัวคีบเนี่ยเพื่อที่จะคีบนะครับ คีบหนีบไว้ไม่ให้ยางมันหลุดออกมาจากตัวก้านนะครับแต่ส่วนตัวจับตัวอื่นๆนี้เราไม่ต้อง บีบนะครับถ้าเราบีบเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะไม่แนบกับกระจกนะครับ เราจะทำการบีบเฉพาะตัวหัวนะฮะอย่างที่ผมกำลังทำอยู่ก็คือเรา จะ เอาคีมนะครับ ดัดนะครับ ดัดตัวไอตัวเหล็กที่มันคีบนี่ออกนะครับพอเราดัดออกเสร็จปุ๊บเราก็จะดึงนะครับ จะดึงเอายางพร้อมกับเหล็กออกมานะแล้วก็ทำเหมือนอันเมื่อกี้เลย นะครับแล้วก็ทำเหมือนเมื่อกี้เลยนะครับ ถอดออกมาเสร็จปุ๊บ เอาเหล็กออกนะครับผมแล้วก็ทำเหมือนเมื่อกี้เลยครับผม นะครับ แต่ตอนนะครับตัดยางต้องดูดีๆนะครับ ตัวยาง ใบปัดน้ำฝนที่เราซื้อมามันจะมี2หัวนะครับ หัวหนึ่งเรา มันจะเป็นหัวไว้สำหรับล็อกกับตัวก้านนะครับ อีกด้านหนึ่งมันจะเป็นปลายแบบ โล่งๆไปเลยเราตรงนั้นเราสามารถตัดทิ้งได้นะครับ แต่ตรงหัวนี่เราห้ามตัดนะครับ เพราะว่าถ้าตัดเสร็จปุ๊บเดี๋ยว ตอนที่เรานำกลับไปใส่กับโครงของมันนะครับ มันจะไม่เกาะนะครับ มันจะไม่มีร่องเกาะดูดีๆนะครับ ดูดีๆ เพราะว่าถ้าใส่ผิดนี่ เราอาจจะต้องมาซื้อใหม่นะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่เปลี่ยนนะครับ เราขับไปเราใช้ไปเนี่ย โอกาสที่ยางมันจะหลุดแล้วเหล็กมันจะขูดกับตัวหน้ากระจกเราเนี่ย มันจะเป็นไปได้นะครับ ตรงนี้ต้องระวังให้ดี นะครับ อันนี้ก็ใส่แบบรีบร้อนนะครับ รีบร้อนก็จะใส่ยากนะครับ ใส่ต้องใจเย็นๆนะครับ เล็งดีๆนะครับ วางดีๆนะครับ แต่ อธิบายเพิ่มเติมนะครับ ก้านที่เราจะเปลี่ยนยางได้ต้องเป็นก้านใหม่นะครับ ก้านที่เราซื้อใหม่นะครับ ก้านที่ซื้อใหม่แล้วเป็นก้านที่มีคุณภาพสูงหนา นะครับ มีความหนาคือเป็นของแท้นะครับ ของแท้ติดศูนย์รถอะไรเงี้ยเขาจะเปลี่ยนยางได้ประมาณ 1-2 ครั้งเท่านั้น นะครับ เพราะว่าถ้าครบเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะทำการเปลี่ยนใหม่ทั้งโครงเหล็กเลยนะครับ เราไม่ควรจะใช้กันซ้ำๆเพราะว่าตัวโครงมันล้าเนี่ยมันจะไม่แนบนะครับ มันจะไม่แนบกดกับ ตัวหน้ากระจกนะครับ พอตอนปัดมันก็จะไม่สะอาด นะครับ เราเปลี่ยนได้ประมาณ1ครั้งถึง2ครั้งนี่ก็ถือว่าเยอะละนะครับผมเราก็ตัดออก นะครับ ตัดออกเสร็จนะครับ เอากลับเข้าโครงเดิมนะครับผมก็เป็นอันเสร็จพิธี นะครับเป็นอันเสร็จพิธีง่ายๆนะครับ เราซื้อยางมาทำเองได้ที่บ้านนะครับ เพราะว่าตอนนี้ช่วง ใกล้เข้าหน้าฝนแล้วนะครับ ก็ที่จริงก็เข้าหน้าฝนละนะครับ เราต้องสำรวจยางปัดน้ำฝนของเรานะครับ ว่ามันทำงานได้สมบูรณ์ไหมนะครับ เพราะว่าถ้าเราไปเจอเหตุการณ์ไม่คาดคิดบนท้องถนนนะครับ ตัวไอ้ ที่ปัดน้ำฝนนี้จะช่วยเราได้เยอะนะครับ ถ้าเราปัดไม่สะอาดเนี่ย เรามองทางไม่เห็นนะถ้าคันหน้าเบรกแล้วเราเบรกไม่ทันเนี่ย เกิดอุบัติเหตุบ่อยนะครับ แบบนี้จะเกิดอุบัติเหตุบ่อย นะครับเราก็ต้องดูนะครับ ยัด ปิดให้ดีนะครับผม ยังไงก็ขอให้ทุกท่านนะครับ ใช้รถใช้ถนนอย่างปลอดภัยนะครับผมเปลี่ยนที่ปัดน้ำฝนนะครับ ขอให้ เดินทางอย่างปลอดภัยนะครับ เอาไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ดูจนจบนะครับ ยังไงเดี๋ยวเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับผม